สอนวาดจิบิมารุจากซานริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหัวก่อนค่ะ หัวจะเป็นลักษณะเหมือนทรงสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ประมาณนี้แต่มีส่วนโค้งตรงคาง จากนั้นนะคะเราจะร่างส่วนที่เป็นหู เป็นแท่งสี่เหลี่ยมม้วนๆอย่างนี้นะคะ อีกข้างก็ทำเช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำกรอบหน้าให้ชัดโดยการล่างลงมาแล้ววาดขนออกมาอย่างละ3หยักนะคะ ข้างแก้มประมาณนี้ ทีนี้เราจะวาดดวงตากลมๆไว้นะคะ แล้วก็มีลูกตา ลูกตาค่อนข้างโตนะคะ เนี่ยค่ะ โค้งเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็แววตานะคะ มี3จุดกลมๆข้างในเป็นตาแบ๊วๆ แล้วก็จมูกค่ะ แล้วก็ปากนะคะ เป็นตัว W อย่างนี้นะคะ แล้วก็ขีดตัว V ลงมา จากนั้นใส่คิ้วแบบนี้ค่ะ ในส่วนของหูจะพับลงมา แล้วก็เป็นหยักๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นกันนะจากนั้นเติมแก้มชมพูสองข้างไว้แบบนี้ค่ะ ไว้เป็นลงสีกันนะ ทีนี้ลำตัวนะคะ วาดลงมาเป็นลักษณะเส้นโค้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีขาหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขาหลังค่ะ ส่วนหางนะคะ ให้ขีดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หยักๆโค้งๆแบบนี้ค่ะ 3 อัน แล้วก็ต่อด้วยไอ้สัญลักษณ์ความเคลื่อนไหวเนี่ยค่ะ 2 ขีด จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้นะคะ หรือจะใช้เป็นดินสอไม้สีดำแล้วแต่ความสะดวกค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วรู้สึกว่าคลิปเร็วไปสามารถวาดตามแล้วก็กดหยุดได้เป็นพักๆนะคะ เป็นเทคนิคค่ะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าก็ยังเร็วไปอยู่ดีก็ลองเข้าไปปรับสปีดที่รูปเฟืองนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ 0.5 หรือ 0.25 นะคะ อย่าลืมปิดเสียงด้วยนะ ก็จะทำให้คลิปช้าลงมากๆเลยค่ะ ก็ลุยกันต่อด้วยกันเลยนะ ถ้าแฟนๆช่องคนไหนที่เพิ่งหัดวาดการ์ตูนใหม่ๆแล้ววาดออกมาตอนแรกแล้วรูปภาพมันเบี้ยวๆนี้ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าร่างกายเรายังไม่ชินกับการปรับ กล้ามเนื้อมือนะคะ ให้วาดบ่อยๆนะ ลบเส้นล่างให้สะอาดค่ะ ก่อนที่เราจะเก็บรายละเอียดถมดำที่ดวงตานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จิบิมารุของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ